สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดแสงขอบคุณบุญวาสนาหนุ่มถูกรางวัลที่หนึ่งรับสิบสองล้านออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยผลการออกรางวัลมีดังนี้รางวัลที่หนึ่งรางวัลละหกล้านบาทออกเลขศูนย์ สาม สอง เจ็ด หก หนึ่งรางวัลเลขหน้าสามตัวสองรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทออกเลขหก สี่ แปดและสี่ เจ็ด หนึ่งรางวัลเลขท้ายสามตัวสองรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทออกเลขแปด สี่ สี่และสอง สี่ ห้ารางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งรางวัลรางวัลละ สองพัน บาทออกเลขห้า เจ็ดล่าสุดผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อนายตาสังนางมันร้ายได้โพสต์ภาพถูกรางวัลที่หนึ่งพร้อมระบุข้อความว่าเปิดแสงขอบคุณบุญวาสนาที่นำพาความร่ำรวยมากรีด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 รางวัลที่หนึ่ง สิบสองล้านลงที่บ้านผมอย่างไรก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งรับสิบสองล้านบาทด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Amazing News ขอบคุณครับ